คืออสังหาโดยปกติจะเป็น cycle อยู่แล้ว มีขึ้นมีลงนะครับ แล้วก็โดยเทรนด์โดยรวมเนี่ยจะเติบโตอย่างตลอด หากเรามองในอดีตครับ เคยมีช่วงเวลาที่แบบยากลำบากกว่านี้เยอะ ในปี 40 พี่หนุ่ยทันไหมฮะ
ทันสิแม่ต้มยำกุ้งไง
ผมยังเด็กๆอยู่นะครับ
พี่นี่มหาลัยพอดี
ตอนนั้นเนี่ยใครๆก็ว่าแบบจบแล้วอสังหาริมทรัพย์นะฮะ
นี่ ครับ
ต่อมาเนี่ยปี 54 ทันไหมฮะน้ำท่วม ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าอสังหาคงไม่ขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำท่วมไง แต่วันนี้นะครับอสังหาก็กลับขึ้นมาสูงและสูงกว่าเดิมด้วย จนกระทั่งเกิดโควิดที่ผ่านมา
เดิมเนี่ยเราเคยคาดการณ์กันว่าอีกหน่อยโครงการบ้านแถวฟลัดเวย์คงจะขายไม่ได้แล้วก็ไม่จริงนะฮะ
โอ้โห เพียบเลย
พอน้ำแห้งปุ๊บก็ขายดีกันเหมือนเดิม
คนลืมกันหมดเลย
ใช่เลยฉะนั้นทุกอย่างมันจะขึ้นขึ้นลงลง
นะครับ ใช่ แล้วนั่นเนี่ยถ้าเราเชื่อในมุมมองในเทรนด์ที่บอกว่าอสังหาจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อันเนื่องมาจากโอเคหนึ่งเงินเฟ้อ การสร้างของใหม่ๆทำได้ยากขึ้นมาก วัตถุดิบแพงขึ้นค่าแรงพี่หนุ่ย
ใช่เลย
อสังหาเนี่ยใช้แรงงานคนเยอะนะครับ ดังนั้นพอค่าแรงเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ต้นทุนใหม่ๆจะโดดขึ้นหมดเลยทำให้คนที่เก่าๆเนี่ยจะราคาปรับตัวขึ้นด้วยแล้วว่าหาของถูกยาก
อืม ค่าแรงขึ้นนี่จริงๆมันก็ยังมีเขาเรียกว่าดีในร้ายนะคือเราไปฟังว่าค่าแรงขึ้นเราอาจจะตกใจว่าเราจ่ายแพงแต่จริงๆแล้วผลตอบแทนต่อหน่วยหรือต่อประชากรกำลังจะมากขึ้น
ครับใช่ครับ
GDP กำลังจะดีขึ้นสำหรับเรื่องค่าแรงฉะนั้นค่าแรงขึ้นได้แต่วัตถุดิบต่างหากมันขึ้นด้วยไหมเหล็กปูนเป็นไงตอนช่วงนี้มันหายากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้เริ่มปรับฐานขึ้นมาแล้วครับแต่เมื่อก่อนตอนที่โควิดเนี่ยเหล็กเนี่ยเติบโตขึ้นแรงแต่ความจริงต้นทุนที่แพงที่สุดก็คือเรื่องของที่ดินครับพี่หนุ่ย
อื
เมื่อก่อนผมซื้อบางนาที่พี่หนุ่ยพูดถึงบางนาเนาะ
ม อ่า
บางนาเมื่อก่อน8 ล้านมีคนด่าในพันทิปบอกว่าบางนา8
อ่า
ล้านซื้อไปได้ไง
บ้านเดี่ยวเนี่ยนะ
บ้านเดียวเดี๋ยวนี้ทำไมโอ้
เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วฮะ
8 ล้านยังไม่มีขายเลยมีแบบ 15 ล้าน20
ถูกต้องฮะ
ล้านขึ้นไปแล้ว
ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยเห็นว่าที่ดินต้นทุนเนี่ยเขาโดดขึ้นไวมากครับพี่หนุ่ย
อ่า
ทำให้พอทำโครงการไปใหม่ปุ๊บมันก็จะราคาโดดขึ้นไปตามๆกันดังนั้น
อืม
ถ้ามีช่วงที่ย่อหรือซึมๆเนี่ยเป็นช่วงดีที่ซื้อนะครับวันที่ผมซื้ออสังหาริมทรัพย์3อย่าง
อืม
1คือเอาราคาเหมาะสมไหมไม่เวอร์นะฮะ2คือทำเลดีไหม
อืม ใช่
3คือได้ของดีหรือเปล่ามันเป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับนั่นคือในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
อืม เออ ครับ
การสร้างเนี่ยจะทำได้น้อยลงคือแบบ supply ไม่ค่อยเยอะเขาก็จะระวังมากหน่อยแบบไม่เอาแบบไม่บูมมากแต่พอมันไม่บูมมากทำให้คนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตั้งใจในการทำโครงการบ้านได้ดีขึ้น
อืม อ่า
detail จะเนี้ยบขึ้นแต่กลับกันพี่หนุ่ยถ้า
อ๋อ ไม่ได้สร้างในเชิงอุตสาหกรรมแล้วแต่
สมมติมันบูมมากเนี่ยไม่
เชิงปราณีตเพราะว่า
ใช่
จะให้ขายได้ราคา
ใช่
ทำน้อยลงก็ต้องทำให้หน่วยต่อหน่วยแพงขึ้น
ก็คือฝีมือแรงงานมีจำกัดด้วยถ้าวันนี้เนี่ยอสังหาบูมมากๆนะครับเขาก็ต้องเริ่ม
อืม
outsource และเริ่มเอาแรงงานจากต่างประเทศเข้ามาแล้วบางฝีมือเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบแรงงานดั้งเดิมในอุตสาหกรรม
ใช่ ใช่เลย
ทำให้เวลาคนซื้อบ้านตอนบูมๆเนี่ยอาจจะมี defect เยอะ
อ่า
มีแบบว่าประเด็นเยอะกว่าบ้านที่สร้างตอนเนี่ยซึมๆอย่างเงี้ยดีดังนั้นช่วงนี้ผมบอกได้แล้วหนึ่งนะครับราคาเหมาะสมแน่ๆสองคือเรื่องของคุณภาพดีแล้วคนนี้ปลายปีครับพี่หนุ่ย
อ่า อืม อืม ยังไงฮะ
ปลายปีเนี่ยเป็นปลายคนอสังหาจะรู้เลยว่าปลายปีเนี่ยเป็นช่วงลดราคาของอสังหาเพิ่มโปรโมชั่น
เพราะว่าอะไร โบนัสออก
จะปิดยอดด้วย
อ่า
มันเป็นสิ้นปีงบประมาณก็ปิดยอดด้วยอย่างเงี้ยนั้นเนี่ยท่านหลายคนที่เล็งอสังหาอยู่ผมว่าช่วงนี้เนี่ยเหมาะสมเลย
อืมเยี่ยมเลยเดี๋ยววันนี้ฟังกันเสร็จแล้วก็ ไม่แค่ฟังอย่างเดียว
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาใบจองวางที่ทุกมือทุกตักของทุกคนเลยนะฮะเพราะว่าปลายปีนี้คิมบอกแล้วจังหวะดี
จังหวะดี
อารมณ์ของการเฉลิมฉลองมันทำให้อยากขึ้นศักราชใหม่ของการมีเนี่ยมีอะไรที่เป็นอสังหา มีทรัพย์สินใหม่อะไรใหม่มันเป็น feel ที่คนทั่วโลกรู้สึกได้
ใช่ครับ
ทีนี้ทั้งหมดที่วิเคราะห์ไปมันคือปัจจัยในประเทศ
ผมคิดว่าถ้าเราพูดถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ถือว่าเป็น city ที่แบบระดับโลกเลยนะ
แน่นอน
แบบมีความโดดเด่นเทียบชั้นฮ่องกง
นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งโลกฮะนี่
ถูกไหมฮะเทียบชั้นฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยผมว่าเวลพอๆกันเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นเมืองที่แบบเติบโตอย่างก้าวกระโดดไทยเราเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้วรวมถึงผมว่าในมุมมองของไทยเองเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นกลางๆเช่นเราเขาประนามกันเราก็ไม่ได้ประนามอะไรเราก็อยู่กลางๆแล้วก็แบบไม่ได้เลือกข้างทำให้บาง
ประเทศไทยเป็นพี่เบิร์ดฮะ รักทุกคน <laughs> ใครมาก็ได้ใช่ไหม
ซึ่งส่งผลผมว่าดีนะดีมากเลยฮะ ทำให้แบบว่าคนรัสเซียเนี่ยบางครั้งเขาไปในยุโรปอาจจะไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่
ครับ
อย่างเช่นจีนไปอเมริกาก็อาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกใจอะไรเงี้ยก็จะมาที่เมืองไทยเป็นตัวเลือกที่แบบน่าสนใจมากกว่ารวมถึงนะครับ
เข้าใจ
EEC โครงสร้างต่างๆนารถไฟความเร็วสูงพี่หนุ่ยสามสนามบิน
นี่ ใช่
อันนี้คือ2ล้านล้านนะฮะถ้าไม่ผิด2 แสนล้านประมาณนี้
ใช่ใช่
เยอะมากนะครับนั้นเนี่ยอยากให้ลองจับตาว่าเมืองไทยมีดีอีกเยอะฮะ
เงินจากอสังหาริมทรัพย์จีนซึ่งตอนนี้เขามีปัญหาอยู่เราก็เคยทำรายงานไปไม่นานนี้นะครับสัมภาษณ์หลายคนในอุตสาหกรรมเนี่ยเรารู้ว่าเงินไหลออกจากจีนออกมาประมาณ2ล้านล้านบาทไทยอยู่ตอนนี้ในการที่จะมาซื้ออสังหาในพื้นที่ในประเทศที่พวกเขาชอบไม่ใช่เฉพาะไทยนะเอาจริงก็มีประเทศอื่นๆที่เขาเป้าหมายด้วยแต่ว่าไทยก็อาจจะดูเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเมืองในฝันน่ะไทยกัวนี่เป็นความรู้สึกแบบเวลาคนจีนพูดคนไทยน่ารักอะในความรู้สึกคนจีนนะ
ครับ ครับใช่ใช่
ก็อยากจะมาอยู่ตรงนี้ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอสังหาในไทยเราก็จะไม่ได้แย่ตามสภาพการเศรษฐกิจโลกแม้ว่าเขาจะมีสงครามกันอยู่หลายประเทศตอนนี้ก็ตาม
ผมว่าดูดีมากเลยตั้งแต่ช่วงที่เกิดแบบความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองมันก็จะมีคนจีนหรือแบบหลายๆที่ที่บอกมาว่าไทยเนี่ยคือเป็นที่ที่กลางๆไม่ได้อยู่ใกล้กับเรื่องของสงครามทางการค้านะครับโรงงานจากจีนเนี่ย BYD ก็มาที่ไทยเรา
ใช่เลย
ทั้งที่บอกว่าบางคนบอกว่าเวียดนามราคาถูกกว่าก็จริงแต่ไทยเราเนี่ยด้วยความที่แบบ facility ด้านของคมนาคมดีนะครับไฟฟ้าดีการเมืองหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของค่าเงินก็นิ่งนิ่งกว่าประเทศอื่นๆทำให้คนเนี่ยชอบมาอยู่เมืองไทย
การเมืองนี่ต้องบอกว่านิ่งแล้วด้วยนะ
ใช่นะครับเติมแล้วด้วย
คือก่อนหน้านี้ก็ไม่นิ่งแต่ตอนนี้นิ่งแล้วนะได้นายกแล้วใช่ไหมแล้วก็เริ่มรันกิจการนโยบายอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวคงจะมีภาพความคึกคักอีกหลายเรื่องแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
ครับผม ครับ
กู๊ดวิวแล้ว
ครับผม
แต่ทีนี้คำถามสำคัญเลยแนวโน้มอสังหาโครงการต่างๆในอนาคตอันไกลแหละครับมันจะเป็นยังไงต่อไปเอาตลาดบ้านเรา
ที่จริงครับพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ก็จะมีมุมมองที่แบบว่าคนรุ่นใหม่เขาไม่ซื้อแล้วเขาเช่ากัน
ผมได้ยินเลยและผมเชื่อว่าหลายๆคนมีหลานใช่ไหมครับรุ่นนี้เขาจะเริ่มพูดแล้ว
ไม่เช่าแล้วไม่ซื้อแล้วเออ
Gen Z ก็บอกไม่ต้องเป็นเจ้าของหรอกรถเขายังไปเช่าปตท.เลยออก EV มีมาใช่ไหมก็คือไม่ต้องซื้อใช่ไหมจะได้เปลี่ยนยี่ห้อไปได้เรื่อยๆตามความชอบอสังหาก็อยากเช่าอยู่แทน
คนจะคิดแบบนั้น ถ้าถามผมนะ
อืม
ผมโตมาจุดหนึ่งมีลูกมีครอบครัว
นี่
ถ้าสมมุติพี่หนุ่ยเนี่ยมีลูกครอบครัวแล้วแบบต้องเช่าเขาอะ
ไม่ต้องสมมุติฮะมีจริงๆฮะ
นะฮะเยี่ยมเลยนะครับแล้วราคาต้องขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับผมครับผม อ่า
โอ้โหเรารู้สึกไม่มั่นคงนะ
อ่าเข้าใจ
ต้องเปลี่ยนที่หรือเปล่าจะเปลี่ยนคนเช่าไหมอะไรเงี้ยมันมีความไม่แน่นอนผมว่าอสังหาถ้าเรามีของตัวเองอ่ะมันคือความมั่นคงของครอบครัวนะ
จริงถ้าไม่มีก็จะเสียวทุกๆสิ้นสุดสัญญา
ความสบายใจเนี่ย ว่าจะต่อไหม
ว่าตกลงเขาจะต่อให้เราไหมเราต้องย้ายที่อยู่หรือเปล่าหรือต่อแล้วจะบวกเพิ่มอีกกี่เปอร์เซ็นต์
เออ อืม
เพราะนี่ก็เป็นเทคนิคผู้ให้เช่าอยู่แล้วเพราะว่าทำสัญญาส่วนใหญ่ก็จะ3บวก3บวก3ถามว่าทำไมไม่ทำ9ปีไปเลยก็เผื่อขึ้นราคาได้เมื่อผ่าน3ปีแรก3ปีต่อไปใช่ไหมครับฉะนั้นในมุมมองนี้เราอุ่นใจกว่าถ้าเราจะผ่อนเป็นของตัวเราเอง
ใช่ อืม ใช่ ใช่เพราะว่าตัวนี้ดอกเบี้ยก็ประมาณ3%นะครับก็ถ้าปล่อยเช่าจริงๆถ้าเราเช่าเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ6
อ่า
5-6%ของราคาทรัพย์สิน ถ้าเราไปเช่าเขาเนี่ยมัน6-7% 6-5%ประมาณนี้ถ้าเราซื้อเนี่ยก็ผ่อนแค่3%เองดอกเบี้ยนะดอกเบี้ย
อ๋อ อ่า ใช่เลย
3%ก็แปลว่าผ่อนเนี่ยเอาจริงถูกกว่าเช่านะถ้าคุณแบบมีเครดิตที่ดีด้วยเนี่ยการผ่อนเนี่ยเหมาะสมถ้าคุณแบบมันคงในทิศทางถิ่นฐานของตัวเองแล้ว
อืม อ่า
นะครับแต่มากกว่านั้นเนี่ยนะครับถ้าเรามองกลับไปเนี่ยเฮ้ยอสังหาจะอนาคตจะไม่อยู่หรือเปล่าจะไม่ดีหรือเปล่าความจริงมันมีเหตุผลของมันอยู่ครับพี่หนุ่ย
อืม ครับ
ต้องบอกว่าอยากให้ลองมองทะลุคำว่าอสังหาลงไปเป็นเหมือนการอยู่อาศัย
อืม
อสังหาเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะครับเราเคยเห็นคอนโดนะเราเคยเห็นแบบว่า pet friendly แต่การอยู่อาศัยเรายังคงอยู่แต่ถ้าอสังหารุ่นไหนรุ่นต่อไปในอนาคตเนี่ยไม่ตอบโจทย์การอยู่อาศัย
อืม
อันนี้มีเรื่องเลย
จ้า
อสังหาอันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในอนาคตอีกแล้ว
ผมยกตัวอย่างเลยโครงการทาวน์เฮาส์ที่มีจำนวนยูนิตเยอะมากในหนึ่งซอยเล็ก
ถามว่า ครับ อืม อืม
แล้วมีปัญหาเรื่องที่จอดรถใครมีปัญหาเหล่านี้อยู่ครับหลายคนพังกกหัวเลยนะครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นการสร้างในยุคอดีตที่ปังฮะ
อ่า
ปังพินาศฮะ
ครับผม
มันทำให้คนทะเลาะกันฮะ
อ่า
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนบ้านแทนที่จะแน่นแฟ้นกันเหมือนสมัยก่อนที่เคยอยู่กันได้ดีเนี่ยก็ต้องมาทะเลาะหงุดหงิดกันทุกเช้าเพราะเรื่องที่จอดขวางหน้าบ้านโน่นนี่นั่นอันนี้เป็นการดีไซน์อสังหาที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่อาศัยแย่ลง
อืม ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าในเมื่อก่อนเราไม่ได้ใช้รถขนาดนี้ไงฮะแต่วันนี้เนี่ยเราต้องมีรถยนต์เราต้องมีมือถือต้องมีแบบว่าทางสังคมออนไลน์เนี่ยเมื่อมากขึ้นคำถามคือไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปมากเลย
ใช่ อ่า ใช่คุณกำลังจะพูดว่านอกจากที่จอดรถแล้วเราต้องมีที่จอดมือถือด้วย
<laughs> ไม่ใช่
เราต้องมีปลั๊กไฟให้มากพอเผลอๆต้องมี
โอเค
USB-C ในบ้าน
ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ
ระบบ smart home IoT ต้องมี
ใช่ใช่ ถ้าบอกว่าในอดีตเนี่ยเราเลือกถึงทำเลที่ดี
อืม
ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันพี่หนุ่ย
ฮะ
เมื่อก่อนเราอยู่ในเมืองใกล้เมืองอ่ะเมื่อก่อนถ้าย้อนกลับไปจริงๆต้องอยู่ใกล้แม่น้ำนะ
จริงครับ
ต้องพายเรือนะ
ผมจำได้ดีเลยว่าเวลาเยือนเมืองเจริญของโลกเนี่ยหลายๆที่ในโลกก็จะมีแม่น้ำผ่ากลาง
ครับ อืม
ถามว่ากรุงเทพมีไหมมีครับเจ้าพระยาครับแต่เราไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่าเราอะมาอยู่ในฝั่งที่ไม่ได้มีแม่น้ำผ่ากลาง
มี ใช่
แต่ในมุมมองหนึ่งเมืองจะสร้างได้ทุกที่ในโลกนี้ จะเริ่มจากแม่น้ำผ่ากลางก่อน เพื่อจะเป็นสาธารณูปโภคต่างๆ แต่นี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเมืองมัน shift มาในฝั่งที่อาจจะใช้คำว่าไม่เห็นแม่น้ำอีกต่อไปแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยการเดินทางทางเรือเป็นหลักเลยครับพระนครหรือก็ตามวัดเนี่ยอยู่ริมน้ำนะฮะพี่หนุ่ยเพราะว่านี่คือแลนด์มาร์คสำคัญของบ้านเราในอดีต
ใช่เลย เหตุผลในการเอาวัดไปอยู่ริมน้ำเพราะเขาจะให้แม่นาคพายเรือไปเจอพี่มากใช่ไหมฮะ มันคือยังไงฮะสมัยก่อนเนี่ย
ให้เทียบว่าวัดเนี่ยเป็นสวนสยามสแควร์ไงคนจะต้องไปวัดไปทำบุญมันก็เลยแบบต้องเดินทางสะดวก
ไวบ์ของสังคมมันอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนะครับ
นี่
ก็แต่นั่นแหละแต่ว่าถ้าเวลาอนาคตผ่านมาผู้คนไม่ค่อยพายเรือแล้วเขาเริ่มขับรถแทน ถนนก็เลยดูดีกว่าแม่น้ำ
เข้าใจละ
แล้วพอต่อมารถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้าก็เลยแพงกว่าถนน
เพราะว่าต้องเอาแนวรถไฟฟ้าเท่านั้นสำหรับโครงการที่จะซื้อใหม่
ใช่แต่อนาคตล่ะคำถามคือมันจะเปลี่ยนไปแบบไหน
ๆนั่นน่ะสิฮะ
อันนี้ต้องมาช่วยกันคิดนะครับ
อีกหน่อยมันจะเป็นโดรนนะการเดินทางด้วยอากาศยานไร้คนขับเนี่ยเราจะไปอยู่ตรงไหนก็ดีเพราะโดรนไปตรงไหนก็ได้อะ
เป็นไปได้นะ ครับแต่ได้ต้องถามว่าแล้วอนาคตต่อไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนไปเร็วมากพี่หนุ่ย5 ปีที่ผ่านมากับ5 ปีตอนนี้ไม่เหมือนเดิมเรามี LINE ใช้เรามี TikTok TikTok นี่เพิ่งมาเองนะไม่กี่ปี
นี่
เราขายกันไปทั่วโลกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นอีก
ใช่เลยใช่เลย
ดังนั้นถ้าเราวันนี้เราอยู่แบบดั้งเดิมเนี่ยคุณจะตามเขาไม่ทันผมเลยจะบอกเลยว่าทำไมวันนี้คนถึงชอบเข้ากรุงเทพมหานครอย่างตัวผมเองอยู่อุทัยธานีนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าต้องเข้ากรุงเทพเพราะว่าหนึ่งเลยอยู่กรุงเทพแล้วเราสามารถสร้างรายได้เมื่อเทียบกับรายจ่ายคุ้มกว่า
นี่คุณเป็นคนอุทัยธานีเหรอเนี่ย
ผมคนอุทัยนะฮะ
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยบ้านเดียวกับอะไรนะ
ตอนสอง
คุณ
คุณชาดานะครับ
นั่นน่ะสิคุณชาดาเลย
ตอนนี้กำลังดังเลย
โอ้โหผมไม่ค่อยกล้าคุยกับคุณแล้วเนี่ยคุณจะมาปราบมาเฟียแถวนี้เปล่าไม่ใช่นะ
คุณเป็นคนดีหรือเปล่านะฮะโอเค
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ผมก็จะบอกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับพื้นที่บางพื้นที่ทำให้คุณทำเงินได้มากขึ้นทำงานได้ดีขึ้น
อืม
สร้างเม็ดเงินได้ดีขึ้นลดต้นทุนคุณได้ดีขึ้นคุณจะอยากมาอยู่ต่อให้คุณอยู่ที่อื่นก็ตามเพราะถ้าคุณอยู่ที่อื่นคุณสร้าง
อืม
productivity เท่านี้ไม่ได้สมมติหน่อยเพราะอยู่บนดอยนะ
อ่า ครับ
ไม่ได้ว่านะแต่ว่าอยู่บนดอยเน็ตไม่มีใช้ ผมจะทำ
อ่า
YouTube ยังไงเนี่ย
เข้าใจ
ผมจะหาตังค์ยังไง
นี่
มันยากไปหมด
คุณก็อยู่ดอยไม่ต้องสูงมากดอยปุยไง 5G ไป
มีเซเว่นอยู่ข้างๆ
ทาง True 5G มีแล้วเรียบร้อย
ได้
True dtac ครบเลย
แต่เห็นไหมฮะ
อืม
เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมของอสังหาของการอยู่เนี่ยมันส่งเสริมผู้อยู่ อย่างผมซื้อบ้านเนี่ยผมดูว่าบ้านนี้ผมซื้อผมรวยไหม
อืม อ่า
หมอฮวงจุ้ยมาก่อนเลยนะครับทำเลนนี้ทำงานสะดวกไหมเสริมภาพลักษณ์หรือเปล่านั้นการใช้ชีวิตอ่ะมันสำคัญต่อการซื้อบ้านมาก
อ่า นี่ นี่
นั้นถ้าพูดถึง MQDC ก่อนผมแวะนิดนึง
ครับ
ผมว่า MQDC เนี่ยถ้าวันนี้มีเพื่อนผม
เออ
มาถามคุณคิมไหนเป็นกูรูใช่ไหม
อืม อืม
ซื้อบ้านยังไงดีเนี่ยผมบอกเลยซื้อ MQ เลย
MQDC สุดยอด
เพราะว่าอย่างนี้
คุณตอบแค่นี้เลยเหรอ
ผมว่าซื้อ MQ เลย
จากการวิเคราะห์ทั้งหมดที่คุณวิเคราะห์มาตลอดชีวิตเนี่ยคุณจะตอบสั้นๆเป็น4อักษรนี้ MQDC จบเพื่อนไม่ต้องไปถามโครงการอื่นเงี้ยเหรอ
คือว่าถ้าซื้ออยู่เองเนี่ย สำหรับผมนะ
เออ
MQDC เป็นแบรนด์ที่คิดถึงลูกค้ามากที่สุดแล้ว และหลายมุมมองเนี่ยคุณอาจจะไม่คิดถึงก็ได้ลูกค้านะลูกค้าเฮ้ยฉันเคยมีความต้องการแบบนี้ด้วยเหรอแต่
อ่า อ่า อ่า
MQDC เขาคิดให้ ทำเลที่ดีในอดีตกับทำเลที่ดีในอนาคตอ่ะมันเหมือนกันหรือเปล่า
อืม ยังไงฮะ
ในอดีตเราก็ต้องใกล้แม่น้ำหรือว่าต้องใกล้แหล่งที่แบบเป็นวัดถูกไหมฮะแต่ว่าพอเวลาวิถีคนคนเปลี่ยนไป
ใช่ อืม
ทำเลที่ดีในอนาคตก็จะไม่เหมือนเดิมด้วยก็ถามคือเรารู้แบบว่าทำเลที่ในอนาคตคืออะไร
อ่า อ่า
ถ้าผม
ถ้าวันนี้ก็ติด BTS ติด
ถูกไหม
ขนส่งมวลชนทุกสีอ่ะจะสีไหนก็ตามหรือติดห้างติดห้างเรียกได้ว่าทำเลดีไหม
ใช่ ทำเลดีครับเพราะว่ามันตอบโจทย์การใช้ชีวิตเห็นไหมฮะถ้าเราไปมองถึงอสังหาเนี่ยเราจะติดกับพี่หนุ่ย
อืม อืม อืม
ต้องราคาถูกต้องทำเลตรงนี้ตรงนั้นแต่ว่าถ้าเรามองเรื่องของการใช้ชีวิตทำเลที่ดีของผมคือทำเลที่ใช้ชีวิตแล้วชีวิตดี
อ่า แล้วไม่ต้องเสียค่าเดินทางมาก
ก็ดีทุกอย่างเดินทางน้อยแล้วก็
อืม
synergy ดีเจอพบปะผู้คนเจอโอกาสใหม่ๆโอกาสการทำงานก็มากยิ่งขึ้นด้วย
อ่า ถูกต้องเลยเราอยู่หมู่บ้านไหนหรือโครงการไหนเราต้องมีเพื่อนบ้านหรือเขาเรียกว่า partner ที่ดีด้วย
สำคัญมากนะที่สุดแล้ว
จะได้ส่งเสริมกันทำงานไง
เอาจริงๆบางคนซื้อบ้านเนี่ยพอจะเอา member กอล์ฟก็มีนะ
เออ
ก็ไม่ได้สนใจบ้านเพราะว่าสังคมในมุมของมนุษย์มันมีค่ามากนะครับและผมพูดถึงตัวเทคโนโลยี
เออ อืม ครับ
อย่างที่บอกไปเทคโนโลยีช่วงหลังๆเนี่ยมันล้ำมากๆจนทำให้มันมีอิทธิพลต่อชีวิตการใช้ชีวิตด้วยอย่างเช่นเราเห็นพวกสายรัดข้อมือที่แบบตรวจสอบชีพจร
อ่า อ่า นี่พวกสมาร์ทวอชต่าง
ก็มี ใช่หรือว่าแบบว่าหน้าจอ Metaverse อย่างเงี้ยครับมันจะค่อยๆเริ่มที่จะมากขึ้นมากขึ้นหรือว่า
ๆอ่า
e-commerce
อืม
คือโลกของเราเนี่ยค่อนข้างขับเคลื่อนไปอย่างดิจิตอลมากขึ้น
อ่าถูกต้อง
วันนี้พี่หนุ่ยเนี่ยผมเจอพี่หนุ่ยบ่อยมากใน YouTube ถูกไหม
อ่า
นี่ตัวจริงเราไม่ค่อยได้เจอกัน
ผมก็เจอคุณผ่านจอมานาน
ใช่
นี่เราทั้งคู่สัมภาษณ์กันมากกว่า10ครั้งนะครับแต่นี่คือครั้งแรกที่ได้มาสัมภาษณ์กันจริงๆแบบนี้
ใช่
ทำไมชีวิตเรามันห่างเหินกันทุกทีทุกทีแล้วเนี่ยเพิ่งจะได้มาเจอตัวจริงกันเนี่ย
ใช่แล้วผมคิดจะบอกว่าโลกของเรามันมีเหมือนสอง layer หนึ่งคือเอา physical นี่แหละเราได้เจอกันแล้วก็โลกหนึ่งคือโลกดิจิตอล
อ่า ครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าโลก physical เนี่ยนะครับมันมีจำกัดคืออย่างผมก็มีเวลาเท่านี้ผมเจอพี่หนุ่ยผมก็ไม่เจอใครไม่ได้แล้วถูกไหมฮะแต่ว่าโลกดิจิตอลเนี่ยเราเจอกันได้เยอะแยะมากมายเพราะว่าตัวตนโลกดิจิตอลจะสามารถสร้าง
อืม อืม ฮะ
productivity ได้เยอะกว่า physical
เห็นด้วยเห็นด้วย
เราจะ สร้างเงินได้มากกว่าต้นทุนต่ำกว่าดังนั้น
อืม
อสังหาเนี่ยควรจะส่งเสริมมิติตรงนั้นด้วย
อ่าถูกต้องถูกต้อง
แล้ว มากกว่านั้นนะครับอายุของคนเราจะเติบโตขึ้นก็คือถ้าและใครเคยเรียนพวกสังคมสปชจะรู้สึกว่าอดีตของเรานะครับอายุขัยของคน
อืม เออ
30 ปีนี้ตายเรียบ
เออ
เดี๋ยวนี้60ละ
อ่า
อนาคตอาจจะขึ้นเป็น80เป็น100
ผมมั่นใจคนยุคเราดูแลสุขภาพกันดีๆตั้งแต่วันนี้นะรู้3เสาของสุขภาพนั้น1ก็คือนอนเต็ม8นะ
ครับ
สุขภาพก็2ก็คือโภชนาการนะและ3ก็คือออกกำลังกายนะ30นาทีเพียงแค่นี้ต่อวันไม่ต้องออกหนักด้วยนะ เราอยู่ได้แตะ100ผมมั่นใจผมมั่นใจ
โห ดังนั้นเนี่ยจะได้เห็นคนอยู่หลักร้อยเยอะขึ้น
อ่าถูกต้อง
คำถามคือแล้วไอ้ facility ทำให้เราอยู่หลักร้อยอย่างมีคุณภาพเนี่ย
อ่า
มันต้องคิดยังไง
ถูกต้อง
ผมเชื่อว่าคนหลายคนก็อาจยังไม่ได้ get ภาพอะเห็นแค่แบบเป็นแค่ตัวภูเขาน้ำแข็งแต่เบื้องลึกเบื้องหลังของ
อ่า
ecosystem นั้นมันเยอะมากนะครับกว่าทำให้เกิดอย่างเช่นลงห้องน้ำต้องมีเซ็นเซอร์ไหม
อืม ครับ
ล้มบนพื้นเนี่ยมันนุ่มพอไหมที่แบบคนป่วยไอ้คนแก่จะไม่เจ็บหรือแบบแขนหักหรือว่าส่งโรงพยาบาลกี่นาทีถึง
เออ นี่
คือมันคือ detail แล้วพวกนี้มันเป็นเงินทางนั้นเป็น cost ทั้งหมดเลยผมจะพูดถึงไม่ใช่แค่เรื่องของรักษาพยาบาลบางคนคิดว่าป่วยแล้วต้องค่อยเข้า
อ่า อืม
แต่อย่างเช่นโครงการใน Forestier เนี่ยเขาคิดแบบขนาดแบบว่า ดูแลก่อนป่วยด้วย
ถูกต้อง preventive เป็นรูปแบบการรักษาแบบป้องกัน
กิจกรรม พอเราฟังเรื่อง wellness คนก็จะไม่คิดแค่แบบเหมือนปลายภูเขาน้ำแข็งไงเราไม่ได้เห็นว่าโอ้โหฐานมันเยอะอย่างอัลไซเมอร์ที่ผมเล่าให้ฟังก็ต้องแบบต้องมีกิจกรรมนะไม่งั้นเป็นอัลไซเมอร์จริงๆต้องปกป้องก่อนนะครับอันนั้นคือเรื่อง
ถูกต้อง
wellness นะครับ
ใช่เลย
อันสองครับนอกจากคนจะอายุยืนแล้วยังเหงาด้วยครับพี่หนุ่ย ความเหงาต้องเลี้ยงสัตว์ด้วย
ต้องเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์อันนี้เป็นเทรนด์ทั่วโลกนะครับที่ในอเมริกาเนี่ยลอนดอนอะไรเงี้ยครับอังกฤษเนี่ย คนเลี้ยงสัตว์คือคนรวยนะฮะ ถ้าถือหมามาเนี่ยคนนี้รวยเลย
ถูกต้องเลย
เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลทีเป็นแสน
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าไปอึเอะไว้ตามทางโดนปรับอ่านเลยนะฮะ
โดน อีกโดนอีก
ดังนั้นต้องเตรียมตังค์จ่ายค่าปรับด้วย
ใช่ดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าเทรนด์สุนัขกับแมวเนี่ยเติบโตขึ้นประมาณ5ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเทรนด์การเลี้ยงสุนัขเติบโตเฉลี่ยประมาณ 20%
ไปดูนี่ดีกว่าไปดูดัชนีชี้ที่ชัดเจนเลย
ครับ
เวลามีงาน Expo ด้านสัตว์เลี้ยง
โอ้โห
กับงาน Expo ด้าน baby แม่และเด็กจงไปดูครับ ตลาดต่างกันมากแล้วครับตอนนี้ครับโอ้โห
อ่าฮะอ่าฮะ
Expo สัตว์เลี้ยงนี่แบบแน่นขนาดก็เขาบอกว่าตอนนี้สัตว์เลี้ยงทั้งหมดรวมกันเนี่ยใหญ่กว่าตลาดแม่และเด็กแล้ว
โอ้โห
แน่นอน
แล้วก็อย่าลืมว่าเราพูดถึงเรื่องของ pet friendly เนี่ยเห็นเหมือนเดิมครับยอดภูเขาน้ำแข็งแต่เบื้องหลังเนี่ยมันก็ต้องมีพื้นที่ที่แบบสุนัขเดินได้ฉี่ได้กลิ่นรบกวนมันโอ้โหแล้วก็วัสดุก็ต้องทนต่อพวกนี้ด้วยต่อการข่วนขีดข่วนเนี่ยคือแปลว่าเบื้องหลังของเนี่ยก็จะเป็น cost ที่มาอีกซึ่งเราก็จะคิดไม่ถึง
อย่าบอกนะที่คุณกำลังจะพูดอยู่เนี่ยคุณกำลังหมายถึง
นะ
wisdom ที่เป็นเพทโทเพีย
โอ้โหนี่สุดยอดอยู่แล้ว <laughs> เต็มข้อเลยนะ
เราจะมีสาระและแทรกโฆษณาเรื่อยๆนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะฮะโอเคแล้วไงฮะ
ฮะ ซึ่งแปลว่าอะไรถ้าไม่ใช่ออกแบบมาเพื่อ pet friendly อ่ะมันก็ไม่ใช่เอาคอนโดเก่าๆมาเอ้ยอยู่ดีๆเทรน pet มา
และเปลี่ยนคอนโดเดิมให้มีสัตว์เลี้ยงได้
จะเป็น pet friendly ไม่ได้นะ
อันนี้นิติไม่ยอมแน่นอน
อากี้ย้อนไปนิดหนึ่งที่เราบอกว่าแล้วทำเลในอดีตที่ดีคือยังไงและทำเลดีปัจจุบันคืออะไรใช่ไหมฮะ
เมื่อก่อนคุณตอบแล้วว่าคือแม่น้ำและตอนนี้คือ
แม่น้ำ
BTS แม่น้ำไอ้อะไรนะ BTS หรือเส้นขนส่งมวลชนอนาคตล่ะ
เดี๋ยวต่อไปใช่อ่ะอนาคตอ่ะคือหนึ่งคือตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แน่ๆหนึ่งคือคนอายุเยอะขึ้นถูกไหมครับนั้นที่อสังหาที่คุณอยู่ต้องทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นสองคืออยู่แล้วเลี้ยงสัตว์ได้ไม่เหงาสามแล้วจะ
ครับ
retail shopping ใช้ชีวิตปลอดภัยอย่างเงี้ยแปลว่าอสังหาเนี่ยนี่คือทำเลที่ดีของผมแต่ว่ามันมาตามมาด้วยเทคโนโลยีเบื้องหลังที่เยอะมากๆมันไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปเลือกสักโครงการหนึ่งแล้วบอกฉันตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ได้มันเพราะว่าเบื้องหลังมันคือ
ใช่เลย นี่
uncertainty นวัตกรรมของอาคารเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเรานึกถึงในอดีตครับพี่หนุ่ยถ้าเป็นรุ่นแบบโอ้โห CP เก่าๆเลยเนี่ยแบงก์กรุงเทพต้องอยู่สีลม อันนั้นเขาเรียกว่า Wall Street ตอนนี้ตึกก็เริ่มค่อยๆเก่าแล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้อง ใช่
คนก็จะเถิบไปอโศกอะไรเงี้ยอโศกก็เริ่มเก่าแล้วแต่ผมจะบอกว่านวัตกรรมอาคารเนี่ยครับตึกมันต้องเปลี่ยนเป็นตึกสีเขียวแล้วอนาคต
เป็น Green Building
เพราะว่า บริษัทมหาชนในอเมริกาเนี่ยถ้าเขาเช่าตึกที่ไม่ใช่ green เนี่ยเขาจะเข้าโครงการ ESG ไม่ได้
ถูกต้อง
พอเขาเข้าไม่ได้ปุ๊บเขาก็จะไม่รับส่วนพิเศษสิทธิพิเศษของการภาษีอะไรไม่ได้เลยเงินทุนก็ไม่ลงมา
สิ่งเหล่านี้นะครับศัพท์เขาเรียก sustainability ใช่ไหมแต่ว่าฝั่ง
อืม
MQDC ขอเรียก sustainnovation นวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน
อ่า ครับ
คือเอาเป็นว่าทุกอาคารจะตอบโจทย์มาตรฐานทางความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม
อืม
ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยองค์กรต่างๆเนี่ยจะถูกเรียกหมด
ใช่
เพราะอะไรครับ คุณต้องจ่ายคาร์บอนเครดิตนะครับ ถ้าคุณดำเนินกิจกรรมโดยที่ไม่ประหยัด
อืม
การปล่อยคาร์บอนเนี่ยคุณก็ต้องเอาเงินที่คุณหามาได้จากกำไรไปซื้อคาร์บอนเครดิตจากองค์กรหรือประเทศที่เขาประหยัดได้ดีกว่า
อืม ครับ
ฉะนั้นอันนี้ต้องมองต้องเล็งเพื่ออนาคต
กฎเกณฑ์มันจะค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่ผมบอกไปว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันต้องทำให้เรารวยขึ้นชีวิตดีขึ้นถ้าอยู่ในตึกที่มันมีความเป็น green เนี่ยหนึ่งคือต้นทุนของคุณลดลงแน่นอน
ใช่เลย
อาจจะมีเงินลงทุนมาลงทุนสิทธิพิเศษด้านภาษีอาจจะมีขึ้นแล้วรวมถึงนะครับค่าไฟลดลงด้วย
เออ
ผมไปดูโครงการมาถ้าใช้แบบว่าออกแบบดีๆอ่ะลดค่าไฟได้ถึง 70% นะ
เพราะว่าเขาทำความเย็นเกิดขึ้นในโครงการ
มันทำให้แบบ
คุณไม่จำเป็นจะต้องเปิดแอร์ตลอดเวลา
ใช่ครับ
นี่
ตอนนี้อาจจะไม่เห็นมากแต่อนาคตเนี่ยกฎเกณฑ์มันจะบีบขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณได้อยู่แล้วเนี่ยลองนึกภาพเล่นๆนะครับผมอยู่ตึกเก่าพี่อยู่ตึกใหม่โอ้โหผมจะสู้ต้นทุนยังไงอะแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องไปตึกใหม่อยู่แล้ว
จริง ถูกต้อง
อันนี้มันตามคอนเซปต์เขารักโลกผมตึกเก่าคนไม่มาหรอกมันก็จะหาคนยากนั้นมันจะถูกบีบให้ออฟฟิศใหม่ๆที่เป็น
ถูกต้องถูกต้อง
tech company อย่างเงี้ยอาจจะไป digital hub นะ The Cloud 11 นะครับWisdom 101 อย่างเงี้ยก็จะเป็นเครือ True อยู่แล้ว
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย
ก็เป็นรุ่นใหม่เลยโลกจะบีบให้คนเข้าสู่พวก sustainable หรือว่า green energy ถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้เข้าไปสู่อาจจะมีต้นทุนในการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะเหมือนเราซื้อบ้านอ่ะเหมือนรถไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ ฮะ ใช่
ถ้าเรารู้ว่ารถไฟฟ้าจะมาอยู่แล้วอ่ะทำไมเราไม่ซื้อรถไฟฟ้า <laughs>
ไปซื้อสันดาปทำไม กูจะไปซื้อน้ำมันทำไมวันนี้
เดินก็ต้องเปลี่ยนถูกไหม
นี่ผมตั้งคำถามมากเลยนะกับคนที่กำเงินสดเป็นล้านๆไปซื้อเครื่องยนต์สันดาปมาอยู่เนี่ย
เออ ถูกไหมฮะก็เหมือนกันก็เหมือนกันเลย
EV ตอนนี้เบ่งบานเต็มถนนเต็มโชว์รูมทุกที่มีหมด
อืม
ฉะนั้นราคาถูกกว่าสันดาปด้วย มันจึงควรไปที่สันดาป
ใช่
ก็เหมือนบ้านเหมือนกัน วันนี้ผมดีใจนะครับ ได้สัมภาษณ์คิม Property Life นะครับ เพราะว่าติดตามเพจเข้ามานาน แล้วก็แบร์ไตกับ Property Live เนี่ยก็ X หรือ Collab กันหลายหน วันนี้ขอบคุณ MQDC ที่ให้ผมกับคิมมาเจอกันแบบสัมภาษณ์จริงบนเวทีสักทีนะครับ วันนี้เราอยู่กับผู้ชายคนนี้แหละครับ ผู้รีวิวอสังหาริมทรัพย์เบอร์ต้นของไทย คุณคิมชัชวาลวัฒนโช
ขอบคุณครับทุกคนด้วยนะครับคุณพี่หนุ่ยด้วยครับผม
ติ